สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับก็คือผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารับชม อุปกรณ์ตัวอย่างนะครับที่ผมได้วายสายขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้ก็คือเป็นชุด control มอเตอร์นะครับเราจะเอาไปใช้กับมอเตอร์1เฟสหรือมอเตอร์3เฟสก็ได้นะครับก็คือวงจรกลับทางหมุนนะครับวงจรกลับทางหมุนมอเตอร์1เฟสหรือ3เฟสอันนี้ก็คือเป็นชุดวงจรที่เราใช้ control นะครับอันนี้สายวงจรกำลังผมยังไม่ได้ต่อเข้านะครับอันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะครับอันนี้ก็คือลักษณะการหมุนนะครับ กลับทางหมุนมอเตอร์นะครับ1เฟสหรือ3เฟส อุปกรณ์นะครับ ก็คือมี magnetic นะครับด้วยกัน2ตัวนะครับ แล้วก็มีสวิตช์กดปิดนะครับตัวนี้ก็คือผมใช้แทนเป็น เบรกก็ได้นะครับผมเป็นสวิตช์เบรกก็ได้นะครับก็คือตัดวงจรทั้งหมดนะครับตัวนี้เราจะใช้เป็น limit switch ก็ได้นะครับเราจะใช้เป็น สวิตช์ push button อย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างผมใช้เป็นสวิตช์ push button นะครับ แล้วก็ limit switch 2ตัวนี้ก็คือเป็นตัวสั่งงานให้มอเตอร์ของเราหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับหมุนซ้ายและหมุนขวา โดยที่เราใช้เป็น limit switch นะครับทั้ง2ตัวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชุด control นะครับที่เรา เอาไปต่อสายวงจรกำลังเข้าก็คือเราจะเอาไปต่อเข้ากับมอเตอร์1เฟสหรือ3เฟสก็ได้นะครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมกด สตาร์ทนะครับ โดย limit switch นะครับ นี่นะครับ magnetic ตัวนี้ทำงานนะครับ magnetic ตัวนี้ทำงาน นะครับขณะตัวนี้นะครับทำงานอยู่นะครับถ้าเรามากดตัวที่2กดตัวที่2อันนี้นะครับ magnetic ตัวที่2นี่ไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานก็มีวงจร safety นะครับแล้วถ้าสมมติเราอยากให้มอเตอร์ของเราหยุดการทำงานตัวนี้ผมแทนเป็นเบรกนะครับเป็นเบรก นะครับสมมติว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับเครื่องกลึงอย่างนี้นะครับอันนี้ผมแทน สวิตช์เบรกนะครับ อันนี้นะครับพอเราเหยียบเบรกปั๊บก็คือจะตัดวงจรนะครับตัดวงจร แล้วเรามาสตาร์ทตัวที่2นะครับ กดสตาร์ทตัวที่2ก็คือเราก็กลับทางหมุนอีกด้านหนึ่ง นี่นะครับ magnetic ตัวนี้ทำงานนะครับก็เหมือนเดิม เรากดตัวนี้ให้ทำงานก็คือ magnetic ตัวแรกก็จะไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็เท่ากับว่ามอเตอร์หมุนกลับทิศทางอยู่นะครับอีกทิศทางหนึ่งอยู่นะครับก็คือจะได้ในลักษณะนี้นะครับแล้วเราทำการเหยียบเบรกอีกนะครับ เหยียบเบรกก็จะ หยุดมอเตอร์ทั้งหมดนะครับหยุดมอเตอร์ทั้งหมดนะครับก็คือเราก็สามารถมากดสตาร์ท ให้มอเตอร์ของเราหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก่อนก็ได้นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็คือคลิปตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ วายสายเข้านะครับวายสายเข้าทีละเส้น ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับในคลิปต่อไปนะครับผม